นางเอ๋ยโสภาหูบเอวงามตาน้องมาเปียกฝน สบตานางเหมือนกวางเดินวน สบตานางเหมือนกวางเดินวน ดูเถิดคนตานางช่างงอนลองไปหลายกว่านี้บ่ได้เดี๋ยวสิพิษข้าเจ้าอีกละ <laughs> พี่น้องครับมือนี้แต่งตัวสวยเหลือเกินน้องบีนะครับแต่ว่ามือขึ้นนี่เพิ่นเอ่อ ใส่กางเกงขาสั้น อ่า อันนั้นปลาแดก แบงปลาแดกแพ็คปลาแดกใส่ถุง ได้ขายจานไปละปลาแดก
ขายแล้วจ้ะ
ว่าผู้ใดมาซื้อวะ
บอกผู้บ่าวแถวนี้นะจ้ะ
ว่าว่าท่านว่าท่านนี่หูซื้อกันวะ
บ่
คนมาซื้อปลาแดกรอบ่
บ่ เออก็พออันเขาวัดเขาว่าได้ โอ้ยเนาะ
<laughs> ว่าเขาวัดเขาว่าได้อยู่ <laughs> เออครับพี่น้องปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวนะครับต้องปลาแดกสายันนะครับอืม ปลาแดกสายันพี่น้องครับ แต่ว่าตอนนี้พระท่านได้มีสติกเกอร์ พอขายปลาแดกได้เงิน กำไรก่อน จังสิไปซื้อสติกเกอร์ รูปสายัน แปะไว้อยู่ถุงแล้วสีปลาแดกบ้องสั้นกับมุมปลาแดก อ่าได้ข่าวว่าสาวเมียนหรือว่าสาวเยาวนี่เขาไม่รับประทานปลาแดกใช่ไหมจ๊ะ
บ่บ่ทานจ้ะ
ทาน มันตำหูสูคือใส่อยู่ท่าน
โอ้ยเนาะ
<laughs> ตำหูสูคือใส่อยู่ <laughs> พี่น้องครับอีนางนี่มันบ่กินปลาแดกนะครับใหญ่มันก็คือกันนะครับมันบ่กินปลาแดกทั้งใหญ่มันครับทั้งน้องฝนแล้วก็น้องบีนะครับ ใหญ่กับน้องมันบ่กินปลาแดกแต่เวลามันผ่านตำบักหุ่งนี่ครับพี่น้องเอ้ยครับ เทลงไป เทลงไป
ตวกเลยตัว
เท <laughs> ลงไปเต็มโคก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปลาแดกตอนเนี่ย ปลาแดกตอนนี่ล่ะ อ่าสมัยก่อนสมัยตอนลุงเป็นผู้บ่าวนี่เนาะไปจีบสาวไปกินตำบักหุ่งหรือว่ากินหยังเหล่าที่ว่าเวลาเขาใส่ถ้วยใส่จานมาผู้สาวเขาจะสีปลาแดกมาพาดไว้ขอบจานหรือว่าขอบขอบไอ้ถ้วยเฮากินนะเขาหักเขาหลาย
อ๋อ
เออสีปลาแดกเลี้ยงกัน
โอ้คิดว่าอัน ขอบอันนั้นสิหรอก
เออนั่นละนั่นละเออ
โอ้ยเนาะ
พี่น้องครับตอนนี้กะมื้อนี้บ่มีตับขายอ่าอาจจะมีไอ้พวกซุ้มอ่าปิ้งไก่แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอก แต่ว่ามื้อนี้คือเน้นตรงนี้ครับพี่น้องครับเน้นปลาแดก ถุงละเท่าฮื้อเนี่ยถุงละ
ถุงละยี่สิบ
ยี่สิบบาทพี่น้องครับนี่ถุงละยี่สิบบาทพอซื้อกินนะครับหันพอไปแล้วขั้วหนึ่งก็
ถุงละเก้าบาท
ลงทุนสามบาทหรือว่าลงทุนยี่สิบบาทแล้วก็สามารถซื้อไป
ถุงละเก้า
อ่าโขลกใส่พริกอ่าอ่าตะไคร้นะครับแล้วก็หอมนะครับเป็น ปลาร้าบองได้นะครับ หรือว่าแจ่วบอง หรือว่าปลาแดกบองบ้านเฮาพี่น้องครับอืมบักนัดมื้อนี้กะยังเหลืออยู่สามลูกครับ มื้อวานนี่มีอยู่ เก้าลูกสิบลูกขายไปแล้ว ส่วนแตงโมลูกโตเบลืออยากสิเจอเนื้อในไม่พีผ่าดูสิยาจะแดงแก้ใบอันนี้เท่าไหร่อีหล่ะ ลูกละทำไม
ลูกละสิบ
เอออันนี้อาจจะน้อยกว่าแม่ค้าเด้อพี่น้อง ดวงอันแตงโมสิน้อยกว่าแม่ค้าอยู่ เพราะว่าน้ำหนักบ่ทอแม่ค้า
โอ้ยเนาะ
เอาอีดี
ก็ยอมรับอยู่ดอกว่าแม่ค้าจันจัน
เออ
โอ้ยเนาะ
ไงก็น้อยบ่สู่แม่ค้าไว้ละ แตงโมบ่สู่แม่ค้าอ่า
ต้องถาม เอฟ ซี
เออต้องถาม เอฟ ซี เลยครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่บอกนะครับว่า แตงโมสู่แม่ค้าบ่ <laughs> แตงโมไม่สู้แม่ค้าอันนี้ถุงละเท่าไหร่ อันนี้ยี่สิบบาทป่ะถุงละเศร้าอืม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 เอาพี่น้องครับ
ของละเศร้า
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจะมี ปลาแดกมาวางขายที่นี่นะครับ อ่าปลาแดกหรือว่าปลาร้ามาวางขายที่นี่นะ แล้วก็ อ่า บางทีอาจจะมีปลาแดกบองมานำนะครับอาจจะมีปลาแดกบองมานำเอาอันนี้อย่างนี้ล่ะนี่ เฮ้ย อหย่างนี่
งูจ้ะ
โอ้ยตกใจหมด อันนี้ล้างมือน้ำล้างมือ พี่น้องสามารถที่มาสั่งปลาแดกอยู่นี่แล้วก็นั่ง อยู่หันก็ได้ครับ ไปนั่งอยู่เตียง เอาเข่ามาพร้อม มานั่งสีกินกับน้องบีได้นะครับ เด้อ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้สุขสุขคนความเจ็บจะแสดงความไข่จะเสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคน บักหลงมึงมาเฝ้าเขาเห็นยัง มันมาเฝ้าผู้สาวบักหลง หมาหลงมาครับพี่น้องครับ มาอยู่บ้านสายัน เบิ้นอยู่หลายเดือนแล้ววะอยู่หลายเดือนแล้วมันมากะเดี๋ยวตัวสารมันจะมาแต่ทางไหนผู้หมอนี่ อืม เอาเลี้ยงเลี้ยงหมา ทั้งเทียดีกว่าเลี้ยงคน
แม่น
<laughs> ไปแล้วอีหละบ๊ายบาย